และจังหวัดลำปางนะครับในการประกวดบนเวทีอันดับหนึ่งของประเทศไทย Miss Grand Thailand 2024 ในเดือนมีนาคมปีหน้านั่นเองครับ เอาละครับทุกท่านครับ และสำหรับในค่ำคืนนี้นะครับ ความพิเศษของเรายังไม่ได้หมดแค่นี้ เรายังมีนะครับสำหรับตัวแทนของรุ่นพี่ทีม Miss Grand Thailand และ Miss Grand International ที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับในค่ำคืนวันตัดสินของ Miss Grand ลำพูนลำปาง และได้มาให้กำลังใจกับผู้เข้าประกวดของเราทุกคน ในช่วงนี้ครับ ขอเชิญทุกท่านพบกับรุ่นพี่จากทีม Miss Grand Thailand และ Miss Grand International ครับ
I like it. It's mine. The prices blow my mind. I feel so rich. I feel like a billionaire. I'm shopping like a billionaire. I'm shopping like a billionaire. Let's go. I'm shopping like a billionaire. I get it straight from the makers. I'm shopping like a billionaire.
Download the
3 Miss Grand Thailand 2023
Now I can't find the key without you. And now your song is on repeat. And I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and
Ladies and gentlemen, and please welcome PichVoteySaravody, the fifth runner-up of Miss Grand International 2022 from Cambodia.
Hold me tight and not let go. I'm sorry if it's all too much, but every day you're here, I'm healing. And I was running out of love. I never thought
And coming up next, ladies and gentlemen, our first runner-up of Miss Grand International 2023 from Myanmar, Nini Linen.
Was silent. A rhapsody for you and me. Every melody is timeless. And now your song is on repeat, and I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony.
และขอเสียงปรบมือต้อนรับอิงฟ้าวราหะ Miss Grand Thailand 2022 และรองอันดับหนึ่ง Miss Grand International 2022
On the radio, we hold me tight and not let go.
And now your song is on repeat, and I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. Symphony.
เอาละครับทุกท่านครับและขอเสียงปรบมือให้กับพวกเธอทั้ง 4 คนด้วยนะครับ กับรุ่นพี่ทีม Miss Grand Thailand และ Miss Grand International ครับ ในช่วงนี้ครับเรามาสัมภาษณ์น้องๆของเรากันสักเล็กน้อยดีกว่านะครับ เดี๋ยวขอเชิญทุกคนด้านหน้าเลยนะครับ เอาละครับมาเริ่มคุยกันที่คนแรกเลยครับสแน็คสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจ้าจิ๋วเป็นยังไงบ้างครับสแน็คที่เรียกได้ว่าเหมือนกับมาเยือนสถานที่นี้อีกครั้ง
โหรู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าจริงๆ ตรงนี้ก็เคยเป็นสถานที่ที่เคยร้องเพลงในตอนประกวดนะคะ กลับมาก็มี feel เดิมๆ แล้ววันนี้ก็จะได้ร้องเพลงอีกด้วย ก็รู้สึกตื่นเต้นมาก แต่ว่าฝากทุกคนด้วยนะคะ ตอนหนูร้องเพลงอย่าลืมเต้นช่วยกันนะคะ
ครับผมอ่ะสแน็คครับให้ฝากถึงสำหรับคอนเสิร์ตแรกของเราสักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะสำหรับคอนเสิร์ตแรกนะคะ ก็วันนี้จริงๆ เปิดขายบัตรอย่างเป็นทางการแล้ว The Grand Concert Miracle Snack นะคะก็เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของหนูที่ป๊าป๊านะคะ จัดให้ก็เป็นอีกคอนเสิร์ตหนึ่งที่ตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็ตอนนี้ขายบัตรแล้ว <laughs> พูดไปแล้วหรือเปล่า <laughs> เปิดขายบัตรแล้วนะคะ อยากจะให้ทุกคนนะคะ แบบว่าสนับสนุนหนูแล้วก็สนับสนุนองค์กรนะคะ ฝากทุกคนมาร่วมสนุกกันในคอนเสิร์ตนะคะ เพราะว่าแขกรับเชิญของเรานี่มีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพี่อิงฟ้า
ครับผม
พี่ชาลอตนะคะ หรือพี่จิมมี่ที่เป็น Grand Voice Inter นะคะ แล้วก็รอดูว่าน้องๆ 2024 เนี่ยใครจะได้มาเป็น guest ในคอนเสิร์ตของหนูนะคะ ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้สามารถซื้อบัตรได้แล้วทาง Line @MissGrand นะคะ อยากได้ที่นั่งตรงไหนสามารถจิ้มเลือกได้เลยค่ะ
ครับผมมีอีกหนึ่งคนด้วยนั่นก็คือพี่อุ้มของเรามาเป็น Special Guest ด้วย
อ๋อ ใช่ค่ะ
ครับผม
เยอะมาก
แล้วก็มีเปิดโอกาสให้สำหรับน้องๆในปี 2024 ด้วย
ถูกต้องตอนนี้ก็กำลังลุ้นอยู่ว่าใครจะคือผู้โชคดีขายของอย่างขมักเขม้นก็อวยพรให้ทุกคนโชคดีนะคะ
ครับผมเจอกันวันที่ 2 กุมภาพันธ์นะครับถ้าเกิดใครสนใจซื้อบัตรซื้อได้ทางนะครับ Line @MissGrand นั่นเองครับต่อกันที่อีกหนึ่งคนสวัสดีครับพิชชี่
นี่หนูเลยเหรอคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะทุกคนตื่นเต้นมากค่ะหนาว
ตื่นเต้นเหรอครับ หนาวหนาวด้วยหนาวครับผมเป็นยังไงบ้างครับพิชชี่ได้กลับมาสู่อีกหนึ่งครอบครัวและการถือได้ว่าเป็นหนึ่งคุณแม่ของพิชชี่ด้วยกับคุณแม่พิชชี่
ค่ะ ขอขอบคุณคุณแม่ของหนูนะคะ ขอขอบคุณคุณแม่สุดสวยของพิชชี่ที่เชิญหนูมาในวันนี้ หนูดีใจมากที่ได้มาอีกครั้งในประเทศไม่ใช่ในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ กับครอบครัวลำพูนลำปางค่ะ ทุกคนที่นี่น่ารักมากๆนะคะ แล้วอาหารก็อร่อยบะหมี่ก็อร่อยค่ะ <laughs> ก็เป็น ท้ายปีแล้วใช่ไหมคะ ขออวยพรให้ทุกคนเจอแต่เรื่องดีๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพิชชี่ด้วยนะครับ และต่อไปครับเราไปต่อกันที่นะครับนีนีลินเอ็นกันดีกว่าครับ Our next นีนีลินเอ็น How you feeling?
I'm feeling really great. <laughs>
And it's your first time here in the north part of Thailand, right?
Yes, my very first time. And I heard the weather outside is 18 degrees Celsius.
Really?
Yes, I'm freezing.
I want to go there. <laughs> You have to take a jacket before you go outside. All right, Nini Lin N. So, do you have any suggestions for the new queens of Miss Grand Lamphun and Miss Grand Lampang 2024?
<clears throat> I would like to say, compared to my experience, I start from nothing to something with MGI. Sometimes you will fail, sometimes you will win, but life always gives you another chance to try again. So whatever happened in your life, keep moving forward. And this is not really related to the pageant, but I would like to say that I grew up from my age or 16 years to now 25 years is so fast. So I want everyone to know that your life is too short and do whatever you want and always stay happy.
Thank you ครับผม แล้วก็แปลสรุปของนีนีนะครับที่ให้กำลังใจสำหรับน้องๆว่าที่ Miss Grand ลำพูนลำปางคนใหม่นะครับเขาบอกว่าเขารู้สึกดีมากที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับสำหรับในค่ำคืนวัน final นี้นะครับแล้วก็เขาอยากจะบอกว่าในการข้อแนะนำเขาก็ compare ก็คือการเปรียบเทียบกับประสบการณ์ของตัวเองนะครับว่าจากแต่ก่อนเลยที่เขาแบบอาจจะไม่มีอะไรเลยแม้ว่าในเรื่องทักษะของการเป็นนางงาม แต่มันอยู่ที่ว่าตัวเรานั้นจะได้รับการฝึกฝนมากแค่ไหน และเชื่อว่านะครับสำหรับเวทีการประกวด Miss Grand ได้ให้โอกาสอะไรหลายๆอย่างกับน้องๆทุกคนกันอย่างแน่นอนก็อยากจะให้คนทำให้เต็มที่นะครับเพราะว่าเวลามันสั้นมากๆ เพราะฉะนั้นนะครับทำอะไรที่มีความสุขทำไปเลยครับ ขอบคุณนีนีด้วยครับ Thank you very much. ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာ
ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်။
ขอบคุณครับ ต่อไปไปที่อิงฟ้าวราหะ มีอะไรอยากจะบอกสำหรับ PD คนเก่งในวันนี้ไหมครับสำหรับ PD พิชชี่ครับ
ค่ะก็ ขอชื่นชมก่อนละกันนะคะสำหรับการจัดงานก็คือรู้สึกอบอุ่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณแม่พิชชี่ที่เชิญพิชชี่มาในวันนี้ด้วย <laughs> หยอกเล่นนะคะ แล้วก็อยากขอบคุณค่ะที่เชิญหนูมา จริงๆก็ใน part นางงามของหนูเนี่ยในช่วงสิ้นปีนี้จนถึง ต้นปีหน้าเนี่ยก็จะค่อยๆแบบว่าจางลงมานิดนึงอะไรเงี้ยซึ่งเป็นอันนี้น่าจะเป็นงานส่งท้ายของหนูด้วยนะคะ ก็อยากขอบคุณมากๆนะคะ ที่เชิญหนูมา แล้วก็ทำให้หนูได้เจอกับแฟนคลับที่นี่อีกครั้งหนึ่งต้องบอกว่าการต้อนรับก็คือตั้งแต่ที่สนามบินนะคะ พี่น้องชาวภาคเหนือเชียงใหม่ หรือว่าลำพูนลำปาง หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงที่มาในวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่ทำให้หนูได้พลังบวกกลับไปในการทำงานผลิตผลงานดีๆค่ะ ก็ขอบคุณพี่พิชชี่แล้วก็พีดีทุกๆท่านด้วยค่ะ
ครับผมท้ายกันนี้ครับอิงฟ้าครับมีอะไรอยากจะฝากถึงสำหรับว่าที่มิสแกรนด์ลำพูนลำปางคนใหม่ไหมครับ
จริงๆก็ไม่มีอะไรเลยค่ะ คืออาจจะเหมือนที่นีนีบอกว่าทำในสิ่งที่เรามีความสุขนะคะ จริงๆการมาของหนูในครั้งนี้หนูรู้สึกว่า มองเห็นอะไรในตัวเชอเอมมากขึ้นมากกว่าในตอนประกวดด้วยซ้ำตั้งแต่ตอนที่เขาอำลาแล้วเรารู้สึกว่ามัน impact ในเรื่องของ รุ่นต่อไปสำหรับมิสแกรนด์ลำพูนลำปาง ใครที่จะ มารับตำแหน่งนะคะ ต่อจากพี่ๆเขาก็ เชื่อมั่นว่าการเป็นตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเข้ากองประกวดนะคะ เพราะว่า 77 คน คนที่จะจำเราได้เนี่ย เอกลักษณ์ของเราก็ต้องชัดเจน แล้วก็ในการเป็นนางงามเรารู้สึกว่ามากกว่าความสวย หุ่นดี สมองดี แล้วก็เราทำอะไรให้กับสังคมได้บ้าง แล้วก็ต่อยอดอะไรให้กับตัวเอง ครอบครัวหรือว่าองค์กรได้บ้าง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็จะต้องทำการบ้านให้หนัก เพื่อที่จะทำให้ตัวเองโดดเด่นออกมาจากหลาย ๆ จังหวัดที่เราจะต้องเข้ากองในเดือนมีนานี้ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ อยากชื่นชมอีกครั้งหนึ่งสำหรับน้อง ๆ ที่ยังไม่หมดไฟ เพราะว่า ก็ยังเห็นหลายคนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตา แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยน้องเขามาอีกแล้ว แล้วก็ยังแอบถามว่าเมื่อกี้ก่อนที่จะออกมาว่าถ้าสมมติว่าตัวเองไม่ได้ตำแหน่งในค่ำคืนนี้ ยังจะไปต่อไหมอะไรเงี้ยซึ่งน้องๆก็บอกว่า หนูก็ยังจะมาต่อ ซึ่งก็ทำให้เรารู้สึกว่า อันนี้ก็เป็นจุดสำคัญเหมือนกัน บางทีนอกเหนือจากความสวยเนาะเรารู้สึกว่าความพยายามมันก็ทำให้เรา มันสร้างความสนใจได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ทำให้เต็มที่แล้วก็จะคอยต้อนรับน้องๆนะคะ เข้าสู่ครอบครัว Miss Grand Thailand ค่ะ
ครับผมทุกท่านครับและนี่เลยครับคำแนะนำดีๆจากอิงฟ้าวราหะนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณสแน็คขอบคุณพิชชี่ขอบคุณนีนีและขอบคุณอิงฟ้าด้วยนะครับและคุณผู้ชมทุกท่านครับแน่นอนว่าในช่วงหน้าเราทราบกันอย่างแน่นอนครับว่าใครนั้นจะเป็นมิสแกรนด์ลำพูนและมิสแกรนด์ลำปางคนใหม่ช่วงนี้พักสักครู่เดียว